น้ำพริกคางกุ้งแซ่มลืม น้ำพริกรสชาติจัดจ้าน คางกุ้งเต็มๆ รับประกันความแซ่บแบบพ่นไฟ จากแขกคำผกา จะกินเล่น ๆ หรือจะกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยจนแซ่มลืม ราคากระปุกละ เก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นความแซ่บน้ำพริกคางกุ้ง ห้ากระปุก แถม หนึ่ง กระปุก ฟรี สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th เห็นโปรโมทจนหิวข้าวแล้วนะตอนนี้ฮะ <laughs> แต่ว่ามาอ่านข่าวกันต่อครับ มาเริ่มต้นกันที่โพลกันก่อนนะสำหรับ Talking Thailand Poll เมื่อวานนี้ ถามเกี่ยวกับเรื่องของการที่พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม แล้วมีประชาชนออกมาแสดงความไม่พอใจนะครับ ถามไปว่าคุณคิดว่าประชาชนที่ออกมาแสดงความไม่พอใจเนี่ยนะฮะเพราะสาเหตุใด มีให้เลือก สี่ ตัวเลือกนะครับหนึ่งก็คือแก้ไขน้ำท่วมล่าช้า สอง แก้ไขปัญหาโควิดล่าช้า หรือว่า สาม ประชาชนออกมาขับไล่แล้วไม่ยอมออก ปรากฏว่าเห็นร่วมกันทุกปัญหาเลยครับ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นว่า สาม ปัญหานี้แหละเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนออกมาแสดงความไม่พอใจขณะที่นายกลงพื้นที่น้ำท่วมนะครับ ส่วน Talking Thailand Poll สี่ ตุลาคมถามว่าถ้ามีการเลือกตั้งเร็วๆนี้คุณพร้อมสำหรับการลงคะแนนแล้วหรือยัง นะครับสี่ตัวเลือกครับพร้อมเพราะว่าอยากให้ประยุทธ์ออกไป พร้อมมากมีคนในพรรคมีคนมีพรรคที่อยู่ในใจอยู่แล้วขอเวลาดูตัวผู้สมัครก่อนดูนโยบายก่อนหรือไม่อยากเลือกตั้งเพราะว่าอยากให้ลุงตู่อยู่ต่อ ข้อสุดท้ายอ่ะ
แหมอยากให้ลุงอยากให้ลุงตู่อยู่ก็เลือกได้
อ๋อ
ก็เลือกพรรคที่เขาสนับสนุนประยุทธ์ไง
เอ๊ะแล้วพรรคไหนอะพี่แขกฮะ
<laughs> พรรคไหนยังหาไม่เจอ
หัวเราะอะไร
คนยังงงกันอยู่ว่าตกลงอยู่พรรคไหน
จะอยู่พรรคไหนใช่ไหมอันนี้คือประเด็น
เฮ้ยแต่พวกคุณธนกรเนี่ยเขายืนยันนะก็ยังไม่มีทางย้ายพรรค
ใช
เออ่เขาใช้คำที่ผมตลกมากเลยนะ
ไม่มีทางย้ายพรรคได้ยังไงในเมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่ได้สังกัดพรรคอะไรเลยอ่ะ
ใช่ไง ใช่ไงเนี่ย เออ ประยุทธ์เนี่ยเออคุณธนกรยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ยังไม่มีแนวคิดเรื่องการจะไปสังกัดพรรคการเมืองไหนทั้งสิ้นอ๋อไม่ได้ใช้คำว่าย้ายพรรค
อืม อืม
ตอนนี้นายกยังไม่อยากคิดเรื่องการเมืองใดๆนอกจากคิดปัญหาแก้ปัญหาความเดือดร้อนประชาชน
อืม อืม
อย่าหยิบประเด็นขึ้นมาขยายผลวิพากษ์วิจารณ์สร้างความสับสนนะ ก็คำว่าเวลาสื่อใช้คำว่าย้ายพรรคก็ไม่ได้หมายความประยุทธ์ย้ายพรรคหมายถึงว่าย้ายจากพรรคพลังประชารัฐไปเอาอีกพรรคนึงมาสนับสนุนตัวเอง
อ่า
เออ
พรรค
อันนี้พรรคมันต้องเป็นผู้เสนอชื่อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ย้ายพรรคสิประธานของประโยคมันต้องเป็นพรรคการเมืองไม่ใช่พลเอกประยุทธ์เป็นประธานของประโยค
ใช่มันควรจะต้องเป็นประธานมันต้องเป็นพรรคการเมือง
ใช่ใช่ ใช่ ครับ ครับ
ใช่
นะฮะเอ่อทีนี้มีประกาศของกกต.ออกมาครับจนทำให้หลายคนเนี่ยรวมถึงพรรคการเมืองเนี่ยมีความเชื่อกันว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แต่ว่าทางสสบัญชีรายชื่อแล้วก็ประธานยุทธศาสตร์ด้านนโยบายของพรรคพลังท้องถิ่นไทยคุณโกวิทพวงงามนะครับออกมาบอกว่าพรรคเนี่ยได้รับหนังสือจากกกต.ที่ส่งมาถึงหัวหน้าพรรคบอกว่าให้เตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งต่อไปได้แล้ว แล้วก็มีคำถามแบบนี้ว่า จะให้เตรียมความพร้อมภายใต้รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายฉบับใดเนื่องจากว่าขณะนี้รัฐธรรมนูญ หกสิบ ถูกแก้ไขเรื่องระบบการเลือกตั้งรอการประกาศใช้หลังจากนั้นรัฐสภาจะต้องพิจารณาร่างแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสแล้วก็ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองให้มันสอดคล้อง กับฉบับแก้ไขก่อนคือกฎหมายทุกอย่าง ยังไม่มีการแก้ไขแบบสมบูรณ์นะครับคือยังทำไม่เสร็จอะไร แล้วจะให้พรรคมาเตรียมความพร้อมอะไร
นั่นน่ะสิ แล้วจริงๆตอนนี้เห็นพรรคเพื่อไทยก็มาทวงถามอยู่ว่า
เตรียมยังไงด้วย
ตกลงเนี่ยยื่นทูลเกล้ายัง
อืม
อืม
เพราะว่ามันต้อง
เออมันครบกำหนดหรือยังพี่ถึก
มันต้องภายในห้าวัน
อืม
ผมก็ยังนับวันไม่ถูกรู้สึกมันจะต้องสิบห้าวันแล้วก็
อ่า ครับ
แล้วก็บวกอีกห้าวัน
อ่า
คือนายกมีเวลาห้าวัน
ครับ
แล้วก็มันไม่ได้มีอำนาจอะไรที่จะไปยับยั้ง ความจริงอะนะ
อืม อืม
ก็คนก็งงว่าเอาไงตกลงอ๋อกกตจะบอกให้เตรียมเลือกตั้งกกตรู้อะไรดีๆมาเปล่า รู้เขาจะยุบสภาเหรอ
เออ
ทีนี้
พรรคการเมืองยังงงเลย
คุณโกวิทก็บอกว่ากกตมีบทบาทต่อการทำร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสเสนอต่อรัฐสภาต้องมีการรับฟังความเห็นนะคะก็ถามขอตั้งคำถามกับกกตว่าทั้งหมดเนี่ยได้จัดทำไว้แล้วหรือไม่มองว่าไม่สามารถทำได้ทันก่อนการเลือกตั้งทั่วไปที่กำลังจะเกิดขึ้นเอารู้ได้ไงมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ผมไม่ทราบว่าที่กกตส่งหนังสือถึงหัวหน้าพรรคการเมืองรับสัญญาณอะไรมาจากรัฐบาลหรือไม่แต่การยุบสภาเลือกตั้งใหม่มีความเป็นไปได้ในสถานการณ์นี้แต่จะให้เตรียมแบบไหนกฎหมายไหนที่พรรคการเมืองต้องนำมาปฏิบัติ
เออ อืม อ่า
กกตต้องมีความชัดเจนด้วยเอออันนี้ก็เขาพูดมาก็มีเหตุผลนะพี่ถึก
ใช่
ใช่
เตรียมตัวแล้วจะเตรียมตัวไม่ถูกอ่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ย
จะไปยึดกับกฎหมายฉบับไหน
ไอ้การเลือกตั้งกฎหมายตัวกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยมันมันกกตมันต้องมีส่วน
ครับ
มีส่วนอย่างมากเลยเพราะว่ามันเป็นคนที่ใช้กฎหมาย
อืมอืม ใช่
กกตเนี่ยจะต้องร่วมเสนอร่างร่วมต่างๆ
ค่ะ
อืม
นี่แต่ว่าตัวตัว ตัวตัวตัวแก้เนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันเป็นตัวที่ชัดเจนแล้วล่ะ
อืม
ชัดเจนอยู่แล้วล่ะว่ามันมีแค่สองสามมาตรานะแต่ว่าก็คือมันก็แบบ กกตในฐานะผู้ปฏิบัติเนี่ยมันต้องมาให้ความเห็น
อืม
อ่า ครับ
ผมก็คนก็เลยงงๆว่าอยู่ๆกกตเนี่ย มายื่นทำไม
ใช่ใช่อ่ะเมื่อกี้พูดถึง
<laughs> เอ้ยมามาแจ้งทำไม
ทำงานเร็วทำงานเร็ว
ครับครับ อ๋อที่อย่างเงี้ยเร็วใช่ไหม <laughs> อ่าพูดถึงเรื่องแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับแว่วๆมาว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่พลังประชารัฐต่อนะส่วนเพื่อไทยเนี่ยจะเป็น
<laughs>
ต้องพูดว่าพลังประชารัฐยังคงสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ต่อ
ใคร พลเอกประยุทธ์อยู่อ่า
เออหรือ
อืม
อ๋อต้องเอาพรรคการเมืองขึ้นก่อน
หรือเปล่า
อ๋อหรือเปล่า <laughs> หรือว่าพรรคไหนอ่านะก็มีถามไปหลายพรรคเลยฮะอะไรล่ะพรรคไทยสร้างไทยพรรคก้าวไกลเอาพรรคเพื่อไทยใครครับพี่แขกครับเขาบอกว่าตอนนี้อุบอยู่ถ้าบอกมาปุ๊บเนี่ยเซอร์ไพรส์แน่นอนคำผกาหรือเปล่าฮะ
ค่ะ อืม หันไปยิ้ม
<laughs> จะไม่ขายน้ำพริกแล้ว อ่ะยังไงยังไงยังไง
อ่ะยิ้ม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 
อ่ะยังไงยังไง
ปั่นเขาเรียกว่าอันนี้ยิ้มปั่น
ยิ้มปัดอ่ะเล่าให้ฟัง
มันจะเป็นไปได้ยังไง
<laughs>
เฮ้ยถ้ามันเป็นรัฐมนตรีศึกษานะถ้าประกาศตำแหน่งนะ
เออ
ผมทิ้งความเป็นติ่งส้มเลือกทันทีเลย
โอ้
โอ้
โห
ย
อ่ะวันนี้มีการประกาศกลางรายการว่าถ้าคำผกาได้เป็นรัฐมนตรีศึกษาจะเริ่มเป็นสีส้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห อันดับแรกคืออันดับแรกคือประกาศว่าตัวเองเป็นติ่งส้มก่อน
ไม่ใช่ ผมเป็นติ่งส้มแต่ผมเลือกทันที
เลิก
โอ้
เพราะว่ามัน
ทันที
โห
จะมันจะมันจะแหลกไปหมดมันที่สุด
อันนี้เขาเรียกว่าหามน้องเข้าป่าช้า
ใช่ เฮ้ยแต่มันที่สุดแล้ว
เออนะ ผู้สื่อข่าวไปถามคุณหมอชลน่านนะครับคุณหมอชลน่านศรีแก้วสสเพื่อไทยนะครับก็พูดถึงการที่เลขาธิการกกตเนี่ยเขาส่งหนังสือมาให้
ค่ะ
หัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคในการเตรียมความพร้อมส่งตัวผู้สมัครสสในการเลือกตั้งครั้งหน้าทีนี้มันมีการส่งสัญญาณเลือกตั้งครั้งใหม่นะฮะคุณหมอคุณหมอบอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นการส่งสัญญาณเพื่อที่จะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่แล้วคิดว่าส่วนที่หลายพรรคการเมืองเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคนั้นเนี่ยสำหรับพรรคเพื่อไทยยังไม่เปิดเผยขอให้รอเซอร์ไพรส์ว้าวแน่นอน เพราะว่าเปิดตอนนี้ไม่มีประโยชน์กับพรรคเพื่อไทยและบุคคลที่ถูกเปิดเผยรายชื่ออาจจะเป็นเป้าหมายถูกทำลายเพราะการเมืองขณะนี้ไม่ใช่การเมืองภาวะปกติต้องระมัดระวังตัว
ค่ะ
สู้พรรคนี้ไม่ได้
พรรคไหน
ใครจะเท่าพรรคกล้า ช่างกล้า
สมชื่อ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกเหนือจากคุณ
เอาก็ อันนี้ก็ไม่แปลกหรอกก็คือคุณกรณ์เขาเป็นหัวหน้าพรรคกล้าพรรคกล้าเขา
ค่ะ
ใช
ก็ต้องเสนอคุณกรณ์สิ
่
อืม
อ่า
อ่ะก็ถือว่าเป็นไปตามครรลองนะ
อืม ก็ถูกไง
ใช่ใช่
ค่ะ ซึ่งเราก็ควรจะสนับสนุน
ใช่
แบบนี้นะว่า
เราก็ต้องสนับสนุน
หัวใครเป็นหัวหน้าพรรคคนนั้นควรเป็นแคนดิเดตนายกอะ
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
ก็เหมือนกัน
อืมนะฮะ
ทีนี้แต่ที่ผมโจ๊กอะไม่ใช่อะไรหรอกผมไม่ได้ดูหมิ่นประชาธิปัตย์นะ ผมเพียงแต่รู้สึกว่า เออ อะไรอะ คุณ อยู่กับประยุทธ์มาสองปีกว่าใช่ไหมฮะ ยอมถีบอภิสิทธิ์กันออกไปอ่ะ ใช่ปะ เพื่อที่จะร่วมรัฐบาล
อืม
หาข้ออ้างว่าบอกว่าเราต้องการรัฐบาลเพื่อแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
แล้วแก้อะไร แก้ได้แค่ระบบเลือกตั้งงอชัยโยโห่ร้อง มันไม่ใช่เลยมันคนละเรื่องเลย
และระบบเลือกตั้งที่ก็ไม่ได้เป็นผลดีกับพรรคตัวเองด้วยนะ
เออ
อืม
มันคนละเรื่องเลย เสร็จแล้วขัดแย้งกัน โดนประชาโดนพลังประชารัฐแบบไอ้แม่คือคือโดนสามปอยังสามัคคีกันอยู่ตอนนี้เรื่องเรื่องนี้สามปอปาดหน้าเอาสี่กับสี่สี่กลมไปให้
กรม
ประวิตรดู เฮ้ยอยู่ๆก็ พากันออกมาชู จุรินทร์เป็นนายก <laughs> จะไม่ให้หัวเราะได้ยังไง
เออ
ก็ถ้าไม่จุรินทร์เขามีคนอื่นอีกเหรอพี่ถึก
เออนึกไม่ออก
ไม่มีอ่ะไม่มีตัว
อืม นะ
คือคือหมายความว่ามันเป็นการพยายามจะขบเหลี่ยมพลังประชารัฐไง
อืม
เป็นความพยายามจะหักขบขบเหลี่ยมอะไรแบบนี้คือ คล้ายๆกับว่าต่อรองอะไรผมก็ไม่รู้แต่ว่ามันเหมือนแบบมันมันฟังดูมันตลกมากเลยอะ
มันแป๊ก พี่ถึกมันเป็นการต่อรองที่แป๊กเพราะว่า น้ำหนักของอำนาจการต่อรองมันไม่เท่ากันมันไม่ได้มันไม่ได้สัดส่วนสมน้ำสมเนื้อกันเพราะพรรคพลังประชารัฐไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องง้อพรรคประชาธิปัตย์เลยถูกปะ
ใช่
อืมอืม
แล้วแล้วจะเอาจุรินทร์ไปข่มพลังประชารัฐให้มันได้อะไรขึ้นมา
ใช่ คือเขาก็คงไม่ข่มหรอกเขาเหมือนกับการประกาศว่าเฮ้ยเราจะเนี่ยเราก็มีศักดิ์ศรีของเราเราก็มีอิสระนะ เราก็สามารถที่จะเสนอหัวหน้าพรรคเราเป็นนายกได้นะ
อืม
ทั้งที่คุณก็อยู่ใต้เขามาตั้งสองปีกว่าใช่ปะ
พี่ถึกรู้ไหมว่าจริงๆแล้วประชาธิปัตย์มีอำนาจที่สามารถเอาไปต่อรองหรือ พิสูจน์ยืนยันศักดิ์ศรีของพรรคพลังประชารัฐได้ถ้าวันนี้ประกาศ ถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วบอกว่าโดยผลงานของพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์น่ะเราไม่สามารถที่จะ เอ่อยอมรับความล้มเหลวอันนี้ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ของรัฐบาลได้อีกต่อไปเรามีความละอายใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งของการนำพาประเทศชาติมาสู่ความล้มเหลวในวันนี้เราขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการขอลาออกและถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ อืม อืม อืม
มากกว่านั้นอีก
อันเนี้ยจะอันนี้เป็นหนทางเดียวที่ประชาธิปัตย์จะเรียกได้ว่ากู้คืนศักดิ์ศรีของตัวเองออกมาได้
อืม ครับ ครับ
แล้วภารกิจการแก้ไขรัฐธรรมนูญของเราก็สำเร็จลงแล้ว
อาใช่ครับ
ดังนั้นเราหมดเราจบละภารกิจเราเราไม่อาจจะเป็นนั่งร้านสืบทอดอำนาจอะไรก็ว่าไป
อา ครับ อืมอืม
ขอออกมายืนเคียงข้างประชาชน
โอ้โฮสวย
โอ้
อืม
เลยอะหล่อหล่อหล่อ
ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้นี่จะมีทางเกิดใหม่
มากกว่านั้นอีก
อา
เราไม่สามารถยอมรับการทำงานของเอ่อ พลเอกประยุทธ์สามปรัฐประหารสืบทอดอำนาจ รวมถึงพรรคภูมิใจไทยที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ในการแก้ปัญหาสาธารณสุขเรื่องโควิด
อืม
เอาอีกพรรคหนึ่ง
การจัดหาวัคซีน
ฮะ
การจัดซื้อชุด เอ ที เค
อ่า
อะไรแบบนี้คือเสร็จแล้วประกาศถอนตัว
อืม
เฮ้ย สุดยอดเลยนะเพราะว่าทั้งพลังประชารัฐทั้งภูมิใจไทยนี่คือ ทะลวงขึ้นมาจากภาคใต้อยู่
ใช
<laughs> อ่าใช่
นะ
่
เออสุดยอดแล้ว
ใช่
อันเนี้ย
ประกาศเสร็จปุ๊บ
อ่า
สมัยหน้าไม่เหลือสสภาคใต้ สักเก้าอี้ป่ะ
ไม่พี่ถึกแต่มันเป็นการต่ออายุพรรคได้นะใน
อ๋อเหรอ
อ่า
แง่ของศักดิ์ศรี reputation ภาพลักษณ์ภาพพจน์
ใช่ ถ้าอยากจะอยู่ยาวนะ
ทุกอย่างคือยังยังเหลือศักดิ์ศรีไง
ไม่
อืม
คนรู้ทันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
จบ
ก็เลยเลือกไม่ทำ
<laughs> เลือกไม่ทำดีกว่าอ่านะฮะแต่ว่าคุณอรรถวิทย์นะครับจากพรรคกล้าเนี่ยก็ออกมายืนยันว่าสาเหตุที่จะชูคุณกรณ์ขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกเนื่องจากว่าคุณกรณ์มีความรู้ด้านเศรษฐกิจการเงินการคลังนะครับรวมถึงผู้สมัครของพรรคหลายคนก็เข้าถึงพื้นที่รู้จักปัญหาของแต่ละพื้นที่ได้อย่างดีนะครับจากในระดับประเทศ เราย่อยมาที่กรุงเทพมหานครบ้างการเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็เป็นสิ่งที่ชาวกทมเนี่ยกำลังถามหากันอยู่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงมีหลายพรรคการเมืองก็พูดถึงการเลือกตั้งกทมแล้วนะครับอย่างพรรคก้าวไกลคุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะครับบอก เกี่ยวกับ ผลการสำรวจของนิด้าโพล มีการเปิดเผยว่าเรื่องสำรวจความเห็นประชาชนนะครับอยากได้ใครเป็นผู้ว่ากทมซึ่งพรรคก้าวไกลอยู่อันดับที่เจ็ดนะคุณณัชชาบอกว่าวันนี้โพลที่สอบถามยังไม่มีผู้สมัครตัวจริงของทุกๆส่วนที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมฉะนั้นโพลก็ยังคงเป็นแค่การคาด คาดการณ์จากคนที่ประกาศตัวไปแล้วเท่านั้นนะครับเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะตัดสินใจผ่านองค์ประกอบหลายอย่างซึ่งวันนี้การบริหารราชการแผ่นดินของผู้ว่ากทมเนี่ยมีผลกระทบต่อคนกทมจำนวนมากและประวัติศาสตร์การเลือกของคนกทมไม่ได้เลือกผ่านพรรคการเมืองแต่เลือกตัวบุคคลเพียงอย่างเดียว แต่เลือกผ่านความคาดหวังที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงผ่านนโยบายของกทมนะครับหรือการบริหารกทม ไปในหนทางที่ดีที่สุด
คือตอนนี้โพลมันยัง เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอก
คือยังเชื่อไม่ได้
แม่มันไม่มีมันไม่มีใครเปิดตัวหมดไง
อ่า
ก้าวไกลก็ไม่รู้เป็นใคร
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ เอ่อระหว่าง คะแนนคุณชัชชาติ
อืม
กับเอ่อคะแนนเพื่อไทยอะไรต่างๆมันก็ซ้อนกันไปซ้อนกันมาอยู่ใช่ปะ
ใช่เพราะดูในโพลเนี่ยจะมีชื่อเป็นบางคนแล้วถ้าเป็นพรรคการเมืองจะบอกว่าเป็น
อืม
ผู้สมัครจากพรรค
อืม
อืมซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
อืม ค่ะ
แล้วก็ประชาธิปัตย์เหมือนกันแต่ประชาธิปัตย์เขาก็บอกว่าเขาอันดับเก้านะ
นะฮะ อืม
แม่ คือ ยังเชื่อว่าพรรคเนี่ย เออหมายถึงว่าถูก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 กดลงไปอันดับเก้าเนี่ยเขาก็ยังเชื่อว่าพรรคเนี่ยเออ เป็นเป็นคนกรุงเทพเนี่ยไว้วางใจมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เตรียมการไว้ครบถ้วนแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครผู้ว่ากทมทีมงาน แล้วก็เรื่องนโยบาย
อืม
ก็คือ เอ่อเชื่อว่าจะได้รับการตอบรับอย่างสูงสุดเป็นคนรุ่นใหม่มีศักยภาพส่วนของก้าวไกลเนี่ยก็เชื่อว่า
อืม
เอ่อตอนนี้เขาก็ให้คุณสุรเชษฐ์เนี่ย ประวีณวงศ์วุฒิเป็นหัวหน้าทีมทำงานเรื่องนโยบายแล้วแล้วก็มั่นใจในสนามว่า
ครับ
เอ่อเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยในแง่ popular vote ได้แปดแสนกว่าคะแนนคือของอนาคตใหม่แต่ความจริงอันอันนั้นต้องนับใหม่นะ
อืม ครับ อ่า
เอ่อเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีบางเขตที่มันเป็นมันเป็นเขตทสช
ค่ะ
อืม
จริงๆเวลานับคนจริงๆเนี่ยถ้านับจากปีหกสองเนี่ย นับจากปีหกสองจริงๆคะแนนเพื่อไทยจะสูง
อืม
สูงที่สุด
อืม
รองลงมาคือ เอ่อ น่าจะเป็นพลังประชารัฐแล้วรองเข้ามาก็เป็นอนาคตใหม่แต่ว่าพลังประชารัฐเนี่ยแล้วก็เป็นประชาธิปัตย์
อืม อืม
แต่ว่าพลังประชารัฐเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือฐานฐานสกที่ชิงมาจากประชาธิปัตย์
อืม
ก็ก็เมียคุณนี่ไงรัฐมนตรี ดี เอส เนี่ย
อืมค่ะ
นั่นก็คือไปจากสกประชาธิปัตย์
ค่ะ
อืมครับครับ
อืมพวกนี้เป็นเป็นฐานที่ชิงสกประชาธิปัตย์ไป
แต่ทีนี้พี่ถึก แขกว่าสนามผู้ว่ากทมเป็นเรื่องตัวบุคคลมากกว่าพรรคการเมืองไหม
อืม
เอออยู่ที่การมองทางการเมือง ในช่วงนั้นเป็นอย่างไร เอ่อสถานการณ์ทางการเมืองช่วงนั้นเป็นอย่างไรสถานการณ์มันดูไม่มีอะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องตัวบุคคลจริงๆแต่สถานการณ์มันก็คือแบบ
อืม
สมัยสมัยก่อนนู้นจำได้ไหมก็คือแบบการรณรงค์จริงๆ ไอ้ตอนนั้นน่ะก็คือ ที่หม่อม สุขุมพันธ์ก็สู้กับใครนะคุณ
ครับ เอ่อ ที่เป็นตำรวจใช่ไหมฮะ
อ่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย
พงศพัฒน์พงษ์เจริญ
เออคุณพงศพัฒน์
ครับ
จริงๆแล้วคะแนนโหวตมันมาทางนี้ แต่มันเกิดแรงฮึด ต้านทางการเมืองใช่ไหมก็เลย
อ่า ใช่
หม่อมสุขุมพันธ์ก็ ทำให้คนกรุงเทพมีความสุขอีกครั้ง
ชีวิตดีๆที่ลงตัว
เออชีวิตที่ดีที่ลงตัว สมแล้วที่เลือก
ด้วยแรงฮึด แต่แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือเอ่อกรุงเทพเป็นเมืองที่มีประชากรแฝงสูงมาก
อืม
ใช่
และประชากรแฝงซึ่งใช้ชีวิตและมีส่วนได้ส่วนเสียกับเมืองจริงๆ
ครับ
เป็นผู้ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทม
อืม ใช่ใช่ ครับ
เห็นไหมคนไม่มีสิทธิ์ผมก็ไม่มีสิทธิ์
อย่าง ใช่
อืม
ไม่พี่ถึกอย่างวันก่อนแขกคุยเรื่องปัญหาหาบเร่แผงลอยผู้ประกอบการผู้ประกอบกิจการหาบเร่แผงลอยใน
ผมคนนนท์
ครับ
กรุงเทพส่วนใหญ่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทม
อืม
ไม่มี
อะไรอย่างเงี้ย
คือเข้ามาหางานทำในกรุงเทพ
ค่ะอืม
แต่ได้รับผลกระทบจากนโยบายการปฏิบัติของผู้ว่ากทมและกทมเอง
ใช่ ดังนั้นอีก step หนึ่งที่เราต้องคุยก็คือสำหรับคนที่อยู่ในกทมเกินห้าปีอ่ะควรจะมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมด้วยเหมือนกันอะไรอย่างนี้และอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคุยกันจริงจังก็คือต้องเลือกตั้งผู้อำนวยการเขตด้วย
ครับ อ่าใช่ อืม
ไม่ใช่เลือกตั้งเฉพาะผู้ว่า
ครับ
เพราะว่าผู้ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เจอระบบราชการ เจอข้าราชการเข้าไปก็เกต
โอ้มันเป็นราชราชการระบบราชการที่ใหญ่โตแล้วนะ
ใช่
อืม
มันใหญ่ขนาดนี้กทม
อืมใช่
ใช่
ใช่ครับ
จริงๆมันเคยมีคนเสนอผมจำไม่ได้ใครวะ ของเพื่อไทยด้วยนี่แหละ คุณวิชาญผมไม่แน่ใจ เรื่องผ่ากทมมันมีคนหลายคนเคยเสนอนะ
อืมมันต้อง
อืม
คือผ่าเป็นเขตเลือกตั้ง
ผ่าแล้วมันควร
ครับ
มันควรทำเป็นเหมือนระบบเทศบาล
เออ
ทุก
อ่า
จากเขตเป็นก็กลายเป็นเคาน์ตี้เป็นเทศบาลอะ
ครับ
เออ
แล้วก็เลือกตั้งนายกเทศบาลของเขต
อืมอืมอืม
เออ
ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีสภา
ใช่ใช่ ครับ
มันจะมันมันจะจบเลยอะเพราะอันเนี้ยผู้ว่าเลือกไปอะเถอะสิบคุณชัชชาติเจอระบบราชการของกทมเข้าไปก็
อืม จบฮะ จบจริงๆเหนื่อย
ก็เหนื่อยไม่อาจจะไม่จบแต่เหนื่อยค่ะ
ครับผมอ่ะการชุมนุมของผู้ที่ออกมาขับไล่นายกรัฐมนตรีที่ท่าน้ำนนท์เนี่ยนะคุณผู้ชมครับกลับกลายเป็นว่าไปแสดงออกถึงความไม่พอใจเตรียมจะขับไล่ก็ล่าสุดเนี่ยถูกออกหมายเรียกกันนับสิบรายด้วยกันนะฮะข้อหาหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
โทษฐานที่ทำให้ประยุทธ์ต้อง
หงุดหงิด
เอ่อเปลี่ยนแผนขึ้นฝั่ง
อันนั้นมาอยู่ใน
ต้องไปขึ้นที่เกียรติกายห่างกันไปเจ็ดกิโลอันนั้นมันไม่อยู่ในข้อหาหรอกแต่หมายถึงว่าอันนั้นเป็น
อ๋อ อันนี้คือข้อหาจริงใช่ไหม <laughs> ข้อหาจริงคือแบบนั้น
เอ่อข้อหาจริง ใช่ไหมแล้วก็เอ่อออกหมายเรียก
เออ อืม
กระทำความผิดฐานมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป เออไอ้พวกข้าราชการที่ไปนี่มันเกินสิบคนมาที่ไปรอรับประยุทธ์เอ่อพวกที่เขารวมตัวกันไปรอรับประยุทธ์นี่มันกี่คนนะ
อืม นะ
มีเก้าคนเหรอ สิบคนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
อืม
ไม่ยอมเลิกการมั่วสุมเมื่อเจ้าพนักงานสั่งให้เลิก มันมีสิทธิ์อะไรเวลาที่มันมาสั่งให้เราเลิกอ่ะ ฮะ นี่มันคือ เอ่อ ฝ่าฝืนฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
อืม
โอ้โหพวกที่ไป ตามประยุทธ์หรือว่าไปต้อนรับประยุทธ์เนี่ยแน่นยิ่งกว่าอีก
เออใช่ไหมพี่ถึก
ใช่ไหม
ภาพแบบว่าชิดมาก
คือ มันคืออะไรฮะ
ขอถ่ายรูปกันชิดมาก
ทั้งหมดเนี่ยมันคือข้อหาที่เลวร้ายมากแล้วมันดูแบบคือ มันทำลายสิทธิในการชุมนุมตามตามตามรัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตยนะ
อืม อืม
เราไปชุมนุมแล้วตำรวจมีสิทธิ์อะไรมาบอกเราให้เลิกถ้าเราไม่เลิกแล้วเท่ากับขัดขวางการ
อืม อ่า
ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน
ครับครับ
ไม่มี
อืม
ไม่มีมันเป็นมันเป็นสิทธิ์อะไรที่มันเอามาอ้าง
นอกนอกเหนือจากที่ท่าน้ำนนท์แล้วมัน
คือนี่คือผมเรียกว่านี่คือยัดข้อหาหมดเลยนะ
ฮะ ครับครับอืมที่โคราชนะพี่ถึกเขามีการแชร์ภาพกันที่เขาไปรอรับประวิตรแล้วมีสองฝั่งฝั่งหนึ่งคือเป็นผู้ชุมนุมนั่งประมาณไม่เกินสิบคนส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นเหมือนพ่อค้าแม่ขายเตรียมมาต้อนรับแล้วยืนกัน
อืม
สี่ห้า แถวเกินยี่สิบอะผมว่าปรากฏว่าตำรวจไปอยู่ฝั่งไหนไปอยู่ฝั่งผู้ชุมนุมที่ออกมาต่อต้าน
อืม
ส่วนฝั่งพ่อค้าแม่ค้าที่ออกมาต้อนรับนะโอ้ชูป้ายกัน
ได้
ยิ้ม
นี่ไง
มันก็อยู่
มันชัดเจน
คือประเทศมันไม่มีคำว่ากฎหมายแล้ว
เออ
นะ
ฮะ
แล้วก็เนี่ยวันนี้ก็ดูเหมือนก็จะเด็กทุลุแก๊สที่ไปถูกหมายเรียก
ครับ
ไปสามคน
อืม
ตำรวจก็ไม่ให้ประกันตัว
อืม
แล้ววิธีตั้งข้อหาของตำรวจคืออ้างยี่ซ่องโจร
ตั้งไปก่อน
ซ่องตำรวจอ่ะ
แล้ววันนั้นที่เขาคุยกันล่ะพี่ถึกเรื่องการหาทางออก ที่ทำเวทีกันนะ
อันนี้เดี๋ยวว่ายาวแย่มาก
เออ
อ๋อ
ค่ะอืม
คือ แย่มากเอาง่ายๆก็สรุปก็คือกรรมการสิทธิมนุษยชนคิดว่าตัวเองเป็นคนกลางระหว่าง คนกลาง แค่นั้นก็ผิดละ ระหว่างฝ่ายหนึ่งที่ถูกทุบถูกตีอะไรเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะมองว่าเอ๊ะมัน ปกติคุณคิดว่าม็อบมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะอะไรก็ตามแต่
อืมอืม
แต่คุณคิดว่าคุณเป็นคนกลางนี่จบแล้วนะ
อืม
ครับครับ
อันนั้นเดี๋ยวให้พี่ถึกไปว่ายาวๆเออแต่อันเนี้ยแขกก็อยากคุยยาวๆเหมือนกัน
อ๋อนะฮะ ครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไม่ใช่ในรายการนี้เพราะเรา
อืม อืม <laughs>
เราเหลืออีกสองข่าว
อ่าใช่ครับ
เรื่องหกตุลาก็น่าสนใจ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะพี่ถึกอันนี้แขกช็อกมากเลยนะในฐานะที่ไม่ได้มาจัดรายการหลาย
เออ
คือยื้อไปยื้อมาเข้าใจ
วัน
อ่า
ค่ะ
ไหม เออมหาลัยก็ สุดท้ายถูกกดดัน
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วก็ จากทั้งนักศึกษาจาก ศิษย์เก่าจากกรรมการจัดงานอะไรต่างๆก็ มหาลัยก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปขออนุญาต ก็คือตกลงว่า เออ ระบุว่า ตอนแรกจะไม่ให้จัดตอนแรกจะให้จัดออนไลน์
อ่า ครับ
ก็จะทำหนังสือขออนุญาตไปกระทรวงอุดมศึกษาและสำนักอนามัย
อ่า
ณวันนี้ เออ สำนักอนามัยก็ออกมาบอกว่า ยังไม่เห็นหนังสือเลย
อืม
ผอ.เขตพระนคร
อืม
บอกว่า เออไม่มีอ่ะไม่มีหนังสือมาขออนุญาตมีแต่เขตพระนครอนุญาตจัดงานไปแล้วที่ที่ที่งานสิบสี่ตุลา
ครับ อืม อืม
ก็จัดที่อนุสรณ์สถาน
ครับ
อันนั้นไง แล้วก็
ส่วนของ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อ่าส่วนของกระทรวงครับ
<coughs> ส่วนของกระทรวง บอกว่า เออ ยังไม่เห็นเรื่องเลยแต่ถ้าเสนอส่งเรื่องเข้ามาก็ต้องเสนอให้อาจารย์อเนกเนี่ยพิจารณา
อืม อืม
อย่างแรกต้องดูความเหมาะสมเรื่องมาตรการป้องกันเรื่องการแพร่ระบาดโควิด ส่วนข้อห่วงใยว่าจะลุกลามเกิดความรุนแรงหรือไม่กังวลถ้ามีประโยชน์กระทรวงอุดมศึกษาก็สนับสนุน
อืมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันโควิดบ้าบออะไรกัน ยังยังคิดเรื่องโควิดกันอยู่เหรอ ผมว่าขำมากเลยคือตกลงเนี่ย คุณก็จัดกิจกรรมอะไรกันเต็มไปหมดอะนะ คนไปตามประยุทธ์ก็เยอะโรงหนังก็เปิด
อ่า
ฟิตเนสก็เปิด
ครับ
จัดงานกลางแจ้งมาให้จัด
ในพื้นที่เขาเขียนป้ายว่าไม่ให้ใช้สถานที่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเลยนะพี่ถึกหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อืม
ที่รู้ว่า
ใช่เขาปิดเขาปิดธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
แล้วอย่างนี้จะทันเหรอครับเพราะวันพุธนี้แล้ว
ไม่รู้ ไม่ทันก็คงได้เป็นผู้ต้องหากันมั้ง
คือยังยืนยันที่จะจัดแน่นอน
อืม
ไม่ให้เข้าก็จะเข้า
เขาก็เขาก็ยืนยันกันว่าจัด
อ๋อเพราะมันมีนิทรรศการด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราจะเชิญอาจารย์อเนกมาร่วมในฐานะที่
เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นผู้ผ่านเหตุการณ์
ใช่ใช่
ของ ของ ขบวนการนักศึกษาหกตุลาเข้าป่าด้วยใช่ไหมคะ
นักศึกษาใช่ครับ
เข้าไหมอาจารย์อเนก
เออ เข้าป่ะเป็น
เข้าป่าด้วย
อืม
เป็นนายกสโมสรนิสิตจุฬาแล้วก็โดนประกาศจับ
อืม
ใช่ไหมเออ เขาต้องพากันซุ่มคนพาไปต้องพาขึ้นรถไฟจาก หัวลำโพงไปลงที่ทุ่งสงแล้วเข้าที่ตรงพัทลุง
อืม ครับ
เห็นเขาเล่าว่าเออ ต้องมีคนไปดูลาดเลาให้แกก่อนเพราะกลัวคนต้องแบบซุ่มๆอะไรเนี่ยก็คือแบบแต่งต้องปิด
อื ม อ่า ครับ
ปิดหน้าปิดตาเล็กน้อยแต่ว่า
อืม
ก็มีเพื่อนไปเดินดูลาดเลาก่อนว่าตกลงมันมีตำรวจอยู่แถวนั้นไหม
อืมอืมอืม
แล้วก็ พอไม่มีก็ส่งสัญญาณกันก็พาเนี่ยขึ้นรถไฟ ไปลงทุ่งสงแล้วก็ต่อรถสองแถว
อืม
โดนทหารค้นอีกต่างหากแต่ยังดีว่าคือแบบเปลี่ยนฉีกบัตรประชาชนทิ้งไปหมดละแล้วก็เอาบัตรประชาชนคนอื่นมาสวมๆเงี้ย
อ่า
ทหารมันก็ไม่ไม่ค่อยจะดูหน้าอะไรเงี้ย
โอ้ยนี่รู้ลึกนะ อืม
แล้วเขาก็แซวกันว่า มันไม่เปิดดูมันไม่อย่างดีมันไม่ค้นกระเป๋าเพราะอาจารย์อเนกก็ถือกระเป๋าเจมส์บอนด์ ส่วนข้างในใส่รองเท้าแตะฟองน้ำไว้
แต่ในฐานะคนเดือนตุลาไง
แกก็
คือควรจะให้งานนี้มันจัดได้ไหม
มันไม่รู้อะแกบอกว่าแกเป็นรัฐมนตรีของรัฐบาลประยุทธ์แกไม่ได้เกี่ยว
อ๋อ อ๋อ
แกคงจะบอกอย่างนั้น
อ๋ออ๋อครับ
โอ้ค่ะ
อ่ะทั้งหมดที่เราเล่ามาเนี่ยเรา
ตื่นเถิดชาวไทย
ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะฮะเผยแพร่ เอ็ม วี ตัวใหม่ล่าสุดชื่อว่าตื่นเถิดชาวไทย สองพันยี่สิบเอ็ด เอ่อเนื้อหาเนี่ย คือเนื้อหาทำนองเป็นการผสมผสาน
เนื้อหาดีมากเนื้อหาดีมากนี่ตื่นจากฟุ้งเฟ้อ
อ่ะเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะ
มัน
ฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวมาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
อ่า มี fake news ด้วย อืม ตื่น ใช่ตื่นจาก fake news ปลุกปั่นนะมีเรื่องยาเสพติดมีเรื่องทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปตื่นเถิดชาวไทยอย่าลุ่มหลงเราไปฟังกันทีมงานตัดมาให้ดูคร่าวๆฮะลองไปดูเลยฮะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลง เราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ใจว่าเป็นโปรโมท Wake Up Thailand นะฮะ
<laughs>
ไม่ใช่ คือผมดูตอนแรกนึกว่าใช่
Wake Up Thailand ควรไปขออนุญาตกรมประชาสัมพันธ์ขอใช้เพลงนี้เป็นเพลงประจำรายการ
พรุ่งนี้บอกโปรดิวเซอร์ <laughs> ขอเปิดเพลงนี้เข้ารายการ
เป็นเป็นอะไรที่เข้ากับคุณปลื้มมาก
คือมันช่างว่าแม่เว้ยแบบ
ไม่มีอะไรจะเหมือนอีกแล้ว เออ เอายังไง เนื้อหาเนี่ย โอ้โห ลดความฟุ่มเฟือย อะไรล่ะ
ตื่นจากเฟกนิวส์
อย่าเชื่อเฟกนิว
อย่าเชื่อ fake news
อะไรอีก ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคม
อย่าใช้เงินเกินตัวโอ้ดูถูกประชาชนมากเลยคือไอ้พวกนี้จนเพราะใช้เงินเกินตัว
อ่า อ่า
เป็นหนี้ไงเป็นหนี้ครัวเรือนสูงไง
อ่า
กลับมาใช้ของไทย
เดี๋ยว Made in Thailand มันยังไง
มีอะไรใช้ของ Made in Thailand นี่มันโลกยุคไหนอะ
มัน สมัยนี้มันยังมีอีกเหรอ Made in Thailand น่ะ
นึกถึง Sandbox ปศุสัตว์อ่ะ
Made in Thailand มันยังมีอยู่
<laughs> ทำมาได้อะดิ
แบบ เป็นคนไทยใช้ของไทยชาติไทยเจริญอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่โอ้โหแบบ
มันมันตกยุคไปมากแล้วนะ
สรุปมัน สองพันยี่สิบเอ็ด จริงหรือเปล่า
ตอนท้ายมีเรื่องยาเสพติด
อ่า ครับ
เออทำไมปองดองเราต้องแตกสลายใครไม่ปองดอง
อ่า
ฮะ
ไม่รู้
ใครที่ใช้อำนาจอย่างไม่ปองดอง
เออ
ไม่แยแสประชาชนเลย
อ่า
อ่ะ ตื่นจากลุ่มหลงงมงายมีมากมายหวังให้ศรัทธา ฮะนี่มันวิกฤตศรัทธานะ
พี่ถือแขกแบบแขกวิจารณ์ไม่ได้เลยอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะมันมันมันยิ่งกว่า หนังสือเรียนเด็กปสองปสามเลยอ่ะหลอกเด็กปหนึ่งยังหลอกไม่ได้เลย
อ่า ใช่ใช่
มันแสดงให้เห็นถึงความอับจน ในการทำ พี อาร์ ให้รัฐบาลคือเราไม่ว่ากันนะรัฐบาลอยากทำ
ครับ อืม
พี อาร์อยากสร้างภาพลักษณ์ที่ดีอยากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ช่วยหาคนที่เก่งกว่านี้มาทำได้ไหม คือจะจะไม่วิจารณ์เนื้อหาแต่ขอบอกด้วยความปรารถนาดีว่าทีม
อ่าอ่า ครับ
พี อาร์ ของรัฐบาลเชยมากเก่ามาก
อ่า ครับ ครับ
ล้าหลังตกยุคมาก
อ่า อ่า
คือเกาหลีเหนือยังแพ้อะ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปวิจารณ์กันต่อในเพจแล้วกันทั้ง Facebook YouTube ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะฮะ ผมว่า Wake Up Thailand พรุ่งนี้คงพูดเรื่องนี้ด้วยนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ